รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ไผ่
อะไร
พี่ไผ่อยู่ไหนพี่
อยู่นี่นี่แหละ
ไหนอะ
มีเสียงดังโวยวายอะไรพี่นี้พี่กำลังใช้สมาธิค้นข้อมูลเรื่องเซลล์อยู่เนี่ย
พี่ไผ่ หุย พี่ไผ่นี่พี่ปะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
ฮะไหน
นี่ไงนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้
นี่ไง
เดี๋ยว
เป็นอะไรเนี่ย
ผมว่าผมแย่แล้วอ่ะพี่ ตาผมเป็นอะไรไม่รู้อะครับ
นะ ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
พี่ช่วยดูตาผมหน่อยดิเนี่ย
อ่ะ ก็ปกติดีเนี่ย
ปกติยังไงผมมองทุกอย่างเป็นสีเหลืองหมดเลยเนี่ยนี่ดิ
ฮะ เหลือง
อันนี้ก็เป็นสีเหลืองอ่ะ นี่สีเหลืองปะเนี่ย
ไม่
ฮะ
ถอดแว่นสิเป็นอะไร
โอ้ยหน้าพี่ก็ยังเป็นสีเหลืองเลยดูดิเหลืองอ่อยเลยอ่ะเหมือนคนแบบว่าขาดนอนมาอย่างเงี้ย
ไม่เหลืองปกติปกติดีปกติอยู่เนี่ย
เหลือง ปกติอะไรพี่มันเหลืองหมดเลยพี่
หืม เอ้า
ว่าทำยังไงดีเนี่ย
เออ ไม่ต้องทำอะไรถอดแว่นถอดแว่นสิ
ผมไม่ได้ใส่แว่นพี่ใส่แว่นอยู่ เออ
อะไรเนี่ย ถอด
นี่อะไรอ่ะ
ถอดดู
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ผมใส่แว่นเหรอ <laughs> ก็ไม่น่าว่าทำไมทุกอย่างมันสีเหลืองหมดเลยอ๋อสงสัยเมื่อคืนนี้ผมนอนใส่แว่นไปเลยอะครับแล้วก็ผมทำทดลองอะไรของผมอยู่ <laughs>
อืม
ไม่ต้องสอนผมนะโอเคโอเค ว่าแต่ว่าตะกี้พี่บอกว่าพี่ใช้สมาธิทำอะไรอยู่นะ
นี่ไงพี่กำลังค้นข้อมูลเกี่ยวกับโมเลกุลตัวนี้อยู่เนี่ยอยากจะทดลองเรื่อง Importin Caryophyllene Alpha 1 2 3 Beta 3
อะไรนะพี่กำลังทำโอวัลตินใส่3ช้อนชงอะไร
ไม่ใช่โมเลกุลตัวนี้ caryophyllene เนี่ย
ไหนผมขอดูหน่อย
อันเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะ เนี่ยอยากจะทดลองมากเลยเนี่ย
อุ้ยอ่า
หืม
<laughs> ทำไมมันฟังดูยากจังเลยอะครับพี่ไผ่
เอายากยากเหรอ
ยากดี นี่เรากำลังอยู่ในห้องแลบ I-Style Science นะครับ ฉลาดคิดวิทย์รอบตัวนี่เราก็ต้องพูดเรื่องวิทยาศาสตร์ให้ง่ายๆสำหรับคนทั่วไปเขาฟังกันสิครับ
อ๋อ เออใช่ ใช่จริงๆด้วยเอาอย่างนี้ถามพี่นี้ดีกว่าว่ารู้ไหมว่าอาการตาบอดสีเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
เพราะว่าผมใส่แว่นสีเหลืองใช่ไหมครับ
อ่ะไม่ใช่สิ
อ๋อ เพราะว่า
เพราะอะไร
ความรัก
ทำไมอ่ะ
เอ้า
เกี่ยวอะไร
เอ้า
อืม
ก็ พี่ไผ่ไม่เคยมีความรักเหรอพี่
มีแต่มันไม่เกี่ยวไหมอ่ะตาบอดสีนะ
ก็ ความรักทำให้คนตาบอดไงครับ
อืม อุ้ยไม่ใช่เลยพูดอย่างนี้ไม่รู้เรื่องกันพอดี
อุ๊ย
ถ้าอยากรู้เรื่องต้องมาติดตามพวกเราในรายการ I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัว
I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัวผมนิติพลดุริยะศรีสกุลครับ
อาจารย์ไผ่ ดร.เอกรัตน์ ทิตโกเมธ พวกเราสองคนจะพาทุกคนไปไขความลับข้อข้องใจที่มีเกี่ยวข้องกับอาการที่เรียกว่าตาบอดสีกันนะครับ
ใช่แล้วครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูกันนะครับ ว่าดวงตาของเรานะครับสำคัญกับเราขนาดไหนนะครับ อย่างนี้เราก็ต้องไปถามศาสตราจารย์ ETV กันก่อนเลย
ETV ไปเลย
ถามมาถูกคนแล้วครับ น้องนิและน้องไผ่ ว่ากันว่า ดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญที่มีบทบาทและมีคุณค่ามากสำหรับเราทุกคน ประมาณกันว่า 70-80% ของสิ่งที่เรารับรู้และเรียนรู้ได้มาจากการมองเห็น สำหรับสายตาที่มีความปกติ เป็นผลของการที่แสงโฟกัสผ่านกระจกตาและเลนส์แก้วตา ลงมาพอดีที่จอประสาทตา แต่ถ้ากำลังการรวมแสงของตาไม่พอดีกับความยาวของลูกตานั้น ก็จะทำให้การรวมแสงตกลงไม่พอดีที่จอประสาทตา จึงเป็นผลทำให้เกิดภาวะสายตาผิดปกติ Refractive Error หรือ Ametropia ยังไงแล้วก็ต้องฝากน้องนี้และน้องไผ่ช่วยไปหาคำตอบเรื่องความผิดปกติของดวงตากันต่อนะครับ
ขอบคุณศาสตราจารย์ ETV มากๆครับ
ขอบคุณศาสตราจารย์ ETV มาก ๆเลยครับ
วันหลังพี่ต้องพาศาสตราจารย์ ETV ไปหาอะไรกินจะได้ดูมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมากว่านี้ซะหน่อยนะเนี่ย
อ๋อ <laughs> ก็ไปแซวศาสตราจารย์ของเราได้ไงพี่ไผ่
ก็ดูแบบไม่ค่อยมีแรงไง ใช่
อ๋อ แต่พี่ก็ดูแรงดีนะพี่นะ
<laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ผมแซวผมแซวผมแซว <laughs> ใช่แต่ผมก็อดข้อสงสัยไม่ได้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ว่า อืม
คนที่เป็นตาบอดสีเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตยังไงล่ะครับเนี่ย
อืม ถ้าพี่นี่สงสัยใช่ไหม วันนี้ต้องมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ วันนี้พี่เชิญมา
หืม
ใช่ วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาคุยกับเราด้วยนะ
จริงว่ะพี่
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอโทรตามอาจารย์แป๊บหนึ่งนะ
อ๋ออ้าวนี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่คุยกันให้เรียบร้อยก่อนล่ะมาโทรคุยในรายการได้ไง
อาจารย์จะถึงยังครับ
ฮะ
อ๋อ อาจารย์เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายครับอาจารย์ ใกล้ถึงแล้วครับ ไม่ใช่ซ้ายนั้น อาจารย์ตรงไปอีก ขวาครับ ขวา ขวา ใช่ครับ เลี้ยวขวาอีกทีครับ
ไม่ใช่นี่
เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายครับอาจารย์
ไม่ใช่ผิดตั้งแต่ซ้ายแรกแล้วครับ
ฮะ เราก็ไม่บอกเรา
เอ้าจะวางทำไมล่ะ
วางแล้วอาจารย์มาถึงแล้วอาจารย์มาถึงแล้ว
เอ้า มาถึงแล้วได้ไงรู้ไหมว่า base ของเรานี่อยู่ใต้ดินลึกลับมากเราไม่ได้ contact กับโลกภายนอกเลย
จริงเหรอ
ใช่เราขุดหลุมลงมาข้างใต้ไงอาจารย์
เดี๋ยวโทรบอกใหม่โทรบอกใหม่
ได้
เออโอเค อ๋อถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไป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 
อ๋อถึงแล้วอ๋ออยู่ไหนแล้วครับ
นี่ไงห้องสมุด I-Style Science ของเรา
โอ้โอเคครับผม
ไปไปกัน
ได้เลย ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่เลยไปเลยไปเลย
<laughs> อ๋อเชิญอาจารย์ก่อนเลย
ไปสิ
รู้หรือไม่ว่า ตลอดชีวิตของคนเรานั้น ต้องกระพริบตาถึง 250 ล้านครั้งเลยทีเดียว เพราะทุกๆ 6 วินาทีเราจะต้องกระพริบตา 1 ครั้ง ทำให้กล้ามเนื้อตาเคลื่อนไหวประมาณ 10,000 ครั้งต่อวัน ถ้าเปรียบกับการทำงานของกล้ามเนื้อขาแล้ว จะเท่ากับการวิ่งด้วยระยะทาง 80 กิโลเมตรต่อวันเลยทีเดียว
ยังอยู่กับเราในรายการ I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัว กับพวกเราสองคนและแขกรับเชิญพิเศษในรายการในวันนี้นะครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ มีคำถามถามอาจารย์ครับว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ การเกิดตาบอดสีขึ้นมาเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
ครับ จริงๆ ตาบอดสีเนี่ย ถ้าแบ่งสาเหตุเนี่ยออกเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งคือเป็นมาตั้งแต่กำเนิดเลย
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งมาเป็นภายหลัง เป็นภายหลังก็เช่นอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุกับดวงตา
อืม
หรือไปกินยาบางอย่างนะฮะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
คนรักษาโรควัณโรคบางทีเห็นสีเพี้ยนไปเลย อันนี้ก็คือเป็นตาบอดสีแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แต่ที่เราเจอบ่อยๆ
ครับ
แล้วก็เป็นปัญหาจริงๆ ก็คือเป็นพวกเป็นแต่กำเนิดมากกว่า
เป็นแต่เกิด
นะครับ
อ๋อแล้วพอพูดว่าเป็นแต่กำเนิดนี่ก็อันนี้ส่งผลในเรื่องของ genetic พันธุกรรมไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์นะฮะ คนตาบอดสีแต่กำเนิดเนี่ยทราบไหมครับว่าคนไทยเนี่ยเป็นตาบอดสีอยู่ประมาณ 2-3 ล้านคนนะฮะทุกวันนี้
อืมเยอะมาก
อืม
เพราะว่าเราพบว่ามันมาตามโครโมโซม
ครับ
XY ใช่ไหมครับแล้วโรคตาบอดสีเนี่ยมันมาตามโครโมโซม X นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในผู้ชายเนี่ยจะเป็นตาบอดสีอยู่ประมาณ 7% ในผู้หญิงเป็นอยู่ประมาณสัก
อุ้ย
1% เพราะ
อ้าว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยมีเป็นตาบอดสีอยู่ต้อง 2-3 ล้านคน
อ๋อเอ๊ะ แล้วทำไม ผู้ชายเป็นมากกว่าผู้หญิงครับเนี่ย
ครับ เพราะว่ามันมาในโครโมโซม
อืม
X นะครับ ซึ่งในผู้ชายเนี่ยมีโครโมโซม X กับ Y คู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามีความผิดปกติที่โครโมโซม
อืม
X ตัวหนึ่งก็เป็นโรคตาบอดสีเลย
เป็นโรคไปเลย
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขามีโครโมโซม X 2 ตัว ถ้าเป็นตัวเดียวเนี่ยยังไม่เกิดอาการของโรค เพราะฉะนั้นทำให้ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยจากโรคนี้มากกว่า
อืมแล้ว
ครับ
อาการตาบอดสีนี่มันคือ
มันเกิดจากอะไร หรือเป็นอย่างไร
มันจะเป็นยังไงครับใช่
ครับผม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราไม่ค่อยอยากให้เรียกตาบอดสีนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้อันที่เป็นกรรมพันธุ์กันอยู่เนี่ยเขาเรียกทางภาษาการแพทย์เขาเรียกว่า
ครับ
red green deficiency
Deficiency
หมายความว่ามีการพร่องของการมองเห็นสีแดงและสีเขียว คือในจอประสาทตาคน
อ๋อ
อืม
เราเนี่ยมันมีเซลล์ในการรับแสงอยู่
ครับ
3 สีนะครับ ก็คือเป็นสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน สีทุกสีในโลกนี้เกิดจาก 3 สีนี้มาผสมกัน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเซลล์ชนิดที่เห็นสีแดงกับสีเขียวทำงานบกพร่องไป
อืม
เขาแค่มีความเห็นสีแดงและสีเขียวต่างจากเรา แต่เชื่อไหมครับพวกนี้
อืม
จนโตอายุ 20 ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองเป็น
ใช่
Red Green Deficiency เพราะเขาแค่บกพร่องการมองเห็นสีไม่ได้ตาบอดจริง
อืม
อ๋
อืม
เขา
อ
ครับ
ก็จะเห็นสีแดงเขารู้เขาถูกสอนมาว่านี่อย่างนี้เรียกว่าสีแดง ใบไม้อย่างนี้เรียกว่าสีเขียว แต่จริงๆตัวเขาเนี่ยจะเห็นสีเป็นสีเทาคนละโทน
อุ้ย
อืม
แล้ว
แต่ด้วยความที่ถูกสอนมาแต่เด็กว่าไอ้เทาโทนนี้เรียกว่าสีแดง เทาโทนนี้เรียกว่าสีเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้ใช้ชีวิตปกติ ขับรถได้ไม่เคยเดินชนอะไรไม่เคยอะไรเลย
อ๋อ
ไปรู้ตัวอีกทีเช่นอะไรรู้ไหมครับ
อืม
ตอนสอบใบขับขี่ป่ะครับ
สอบใบขับขี่บ้าง
ใช่
บังเอิญไปเจอคุณหมอ สอบเข้ามหาวิทยาลัย
สอบข้าวเนาะ
นะบางคณะเขาไม่ให้เรียนนะครับ
อ๋อ อ้าว
โอ้ยเด็กไปเสียอกเสียใจ สอบเข้าได้เพิ่งไปตกตรวจร่างกายว่าตัวเองเป็น Red Green Deficiency
อย่าง จะเข้าคณะอะไรบ้างครับอาจารย์ที่มีปัญหาจะต้องตรวจ
ครับที่แน่ๆเลยก็คือว่าในกลุ่มที่จะไปเรียนเกี่ยวกับทหารตำรวจ
อา
นะครับ
ครับ
ในพวกที่จะไปเรียนเกี่ยวกับเภสัชกร
อืม
พวกนี้เขาต้องแยกสีได้ละเอียดมากนะครับหรือพวกเทคนิคการแพทย์นะฮะพวกนักบิน
ใช่ อืม ครับ อ๋อใช่
นะครับหลายๆวิชาชีพซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขารู้ตัวตั้งแต่เด็กเขาจะได้รู้ว่าชีวิตเขาควรจะเอมในการที่จะไปเรียนอะไร นะครับหรือแต่แพทย์นี่เป็นได้นะครับ
อืม ครับ อ๋อได้เหรอครับอาจารย์
ปรากฏว่าเรียนแพทย์เนี่ยได้ยกเว้นแพทย์บางอันซึ่งอิงกับทหารเช่นคณะแพทย์พระมงกุฎเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าเป็นอย่าง
อ๋อพระมงกุฎ
อืม
คณะแพทย์ธรรมศาสตร์ผมเนี่ยถ้าเป็นตาบอดสีอย่าง Red Green Deficiency เนี่ย
ครับ
เรียนหมอได้ครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วส่วนใหญ่คนทั่วไปนะครับทั่วโลกเลยนะครับในโดยพื้นฐานนี่
ครับ
ตาบอดสีอะไรครับผม
ครับก็คืออย่างที่บอกครับเขาจะเห็น
อืม
มีความสับสนในการเห็นสีแดงกับสีเขียว นะครับเขาก็จะเห็นเป็นสีเทา
อืม
คนละโทนกับสิ่งที่เรามองเห็นปกติ
อืม
ครับ
นะครับ
อย่างสมมุติว่าผมมองอันนี้สีแดงนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราตาบอดสีนี่สีนี้ผมเห็นจะเป็นออกเป็นสีโทนอะไรเอ่ย
ครับ ใช่ครับจะออกเป็นสีโทนเทาแต่เป็นโทนหนึ่ง
หืม
ส่วนไอ้ใบไม้เป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเทาอีกโทนหนึ่งจริงๆเดี๋ยวถ้าผมเอาเครื่องมือตรวจตาบอดสีมาน้องไผ่กับน้องนี่อาจจะเป็น
โอ้
คนเป็นตาบอดสีอยู่ก็ได้นะครับ
โอ้ยบางทีผมอาจจะเป็นอยู่ก็ได้นะครับเนี่ย
ใช่ครับเพราะไม่
ใช่ๆลง
ไม่แต่ว่าผมเห็นนะครับว่านี่คือสีแดง
เคยตรวจ โอเคเพราะว่าถูกสอนมาว่าเห็นแบบนี้เรียกว่าสีแดง
<laughs> ใช่ เอ๊ะหรือ
ใช่จริง
ว่านี่ไม่ใช่สีแดง
แต่
ผมกำลังเห็น
<laughs>
อย่าง
อะไรอยู่หรือเปล่าตอนนี้
แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือหมายความว่าเราสีแดงที่เรามองกับสีแดงของความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ด้วยเพราะว่าเรารับรู้มาว่าเนี่ยเราเรียกว่าสีแดงนะเราก็จะจำว่าโอเคเนี่ยคือเราเรียกสีแดงแต่อาจจะต่างจากคนตาปกติใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตประจำวันเขาอาจจะไม่สามารถ
อ๋อ
บอกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็น ตาบอดสี
อืมใช่
นะครับเขาก็เห็นสัญญาณไฟจราจรเขาจะรู้ว่าสัญญาณแบบนี้เรียกว่าสีแดงสัญญาณแบบนี้เรียกว่าสีเขียว
ครับ อืม อาจารย์พูดถึงสีน้ำเงินด้วยคราวนี้ผม
อืม
ครับ
สงสัยว่ามีคนที่ตาบอดสีน้ำเงินด้วยไหมครับ
พบได้น้อยครับเพราะว่าอันที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีปัญหาของ
แต่อ๋อครับ
กลุ่มเซลล์รับแสงที่เป็นสีแดงกับสีเขียว
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเจอพวกสีน้ำเงินน้อยมาก
อืม
อืม
ผมสงสัยครับว่าตาบอดสีนี้มีกี่ประเภทครับเพราะว่าผมเคยได้ยินมาว่าเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีนึงนะครับเขาบอกว่าเขามองทุกอย่างเป็นขาวดำผมไม่เชื่อ
โอ้โหไกลมาก เป็นไปได้ครับถ้าสมมุติว่า
อืม
เซลล์ในการรับแสงเขาเสียหมดทั้ง3กลุ่มเลย ทั้งสีแดงสีเขียวและก็สีน้ำเงินเพราะฉะนั้นเขาก็ออกเห็นเป็นสีโทนเทาหมดเลย
ก็คือว่าทุกอย่างเป็นขาวดำในชีวิตจริง
อืม
ใช่ครับใช่ครับเหมือนดูทีวีขาวดำเกิดทัน
เนี่ยนะครับ
โอ้โห
ไหมครับ
ถ้า
พี่
อันนี้ต้องถามพี่ไผ่แล้วล่ะครับผมไม่แน่ใจ
พี่อะทัน <laughs> พี่ไผ่อะทัน
ใช่ครับ
<laughs> แป๊บหนึ่งทันอยู่ช่วงแรก
ครับ
อ๋อ
ก็จะเห็นเป็นทุกอย่างเป็นยังมองเห็นปกติเขาไม่ได้ตาบอดเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเห็นสีเป็นโทนต่างๆกัน
อืม ครับ
โอ้ยถ้าอย่างนี้ก็
อย่างนี้แสครับ
มีผลกับการใช้ชีวิตสิครับถ้าเกิดทุกอย่างเป็นขาวดำหมดเลยก็มีผลกับอารมณ์ด้วยสิครับอย่างนี้
ใช่ครับถ้าเป็นรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยจะมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแค่
อืม
โทนสีแดงกับสีเขียวเนี่ยสีน้ำเงินปกติเนี่ยเขาอาจจะยังใช้ชีวิตปกติได้
ครับ
อื
อย่างนี้แสดงว่ามันมีความเหมือนดีกรีว่าความรุนแรงของโรคตั้งแต่แบบ
ม
ครับ
สีเพี้ยนนิดหน่อยกับเพี้ยนมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับว่าเซลล์พวกนี้ยังทำงานได้มากน้อยแค่ไหนสมมติว่าทำงานได้สัก
อืม
50% เขาก็อาจจะแค่เห็นสีโทนต่างกับเรานิดหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าสีแดงก็ไม่เห็นเลยสีเขียวก็ไม่เห็นเลยเห็นแต่สีน้ำเงินก็อาจจะทำให้การมองเห็นเขาก็เพี้ยนไปกว่าเรา
ครับ
อืแต่ว่าคนที่เป็นตาบอดสีนี่โดยพื้นฐานแล้วสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วสามารถ ออก license ในการขับรถยนต์ได้ด้วยใช่ไหมครับเราสามารถขับขี่รถยนต์ได้
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยกรมขนส่งทางบกเนี่ยเปลี่ยนวิธีตรวจตาบอดสีใหม่นะครับเดิมก็
อืม
อ๋อครับ
ใช้เป็นแผ่นเป็นสี
ใช่
แบบวิธีทางการแพทย์นะฮะซึ่งพอคนที่มีปัญหาแบบนี้ก็จะสอบตกใบขับขี่หมดเลย
อืม
นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกรมขนส่งทางบกเนี่ยหลายๆประเทศในโลกเนี่ยเขาใช้วิธีที่เขาเอาเป็นสัญญาณไฟจราจรจริงมาให้ทดสอบ นะครับหมายถึงว่า
อ๋อ
คือแดงเขียวเหลืองเลย
ใช่แล้วแต่ว่าไม่ได้ขึ้นว่าไอ้แอนสีแดงจะต้องขึ้นข้างบนเสมอ
อ๋อจะเปลี่ยนตำแหน่งได้
ฮะเขาก็สุ่ม
ครับ
แดง4ทีเขียว4ทีเหลือง4ทีถ้าสมมุติว่ามองเห็นถูก3ใน4ครั้งเขาถือว่าขับรถได้ก็จะสามารถสอบใบขับขี่ได้
ครับ อืมก็จะผ่าน
อืม
นะครับ ไม่งั้นเราจะไปตัดสิทธิ์คนตั้ง2 ล้านกว่าคนนะฮะที่เขามีปัญหานี้อยู่
ก็เยอะอยู่อะ
ซึ่งจริงๆขับรถได้
ใช่ครับ
ใช่
และหลายๆคนนี่ไปเซอร์ไพรส์ไปรู้ตัวเองตอนไปสอบใบขับขี่นะสมัยก่อนเนี่ย
ครับแล้วอย่างนี้เราสามารถเปลี่ยนสีของดวงตาได้ไหมครับ
ครับจริงๆสีดวงตาที่เราพูดถึงเนี่ยเราหมายถึงสีของม่านตา
ใช่
ใช่ไหมครับไอ้ตรงที่เราเห็นเป็นตาดำเนี่ยจริงๆแล้วมันคือมันจริงๆกระจกตาคนเราเนี่ยมันใสนะครับเพียงแต่ว่าพอมองผ่านสิ่งใสๆเข้าไปก็จะไปเห็นม่านตา
อืม ครับ อืม
นะครับม่านตาคนเอเชียเนี่ยไอ้ที่เราเรียกตาดำจริงๆม่านตาคนเอเชียเป็นสีน้ำตาล
โอ้
ครับ
ของผมก็อืมใช่น้ำตาลใช่
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเป็น
มีหลายสีเลยครับ
สีฟ้า
อืม
อืม
อันนั้นใส่คอนแทคเลนส์สีนะฮะ
<laughs>
คือถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยเหมือนกำไรนะครับเพราะว่าม่านตาธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเป็นสีฟ้า
อืม อ
หืม
ไอ้การที่คนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยเห็นเป็นสีดำเนี่ยเป็นเพราะว่าม่านตาเรามีเม็ดสีดำผสมอยู่
ืม อ๋อ
พอคนฝรั่งไม่มีเม็ดสีก็เหมือนผิว
อ๋อ
มันก็เลยเป็นฝา
เขาเนี่ย มันก็เลยเห็นเป็นสีฟ้าธรรมชาติ
แล้วม่านตาคนละสีนี่เรามองออกมาเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับเพราะว่ามันก็ทำหน้าที่แค่เป็นตัวเหมือน
อ๋อโอเค
ชัตเตอร์นะครับของกล้องถ่ายรูปเท่านั้นเอง
อืม
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจเช็คความผิดปกติของดวงตากันนะครับจากอาจารย์ศักดิ์ชัยครับผม
รู้หรือไม่ว่า ตอนที่เราอายุ 4-5 เดือน เราร้องไห้ออกมาโดยที่ไม่มีน้ำตากันหรอกนะครับ แม้จะร้องเสียงดังแค่ไหนก็ตาม ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ต่อมน้ำตาของคนเราจะพัฒนาขึ้นหลังจากที่เราเกิดมาแล้ว 4-5 เดือนนั่นเอง แต่ตอนนี้เชื่อว่าเราทุกคนคงจะร้องไห้มีน้ำตากันหมดทุกคนแล้วนะครับ
กลับมาอยู่ห้องทดลองของ I-Style Science กันแล้วนะครับพี่ไผ่
ใช่ครับพี่นี้วันนี้ต้องมีสาระความรู้ดีๆแน่ๆเลยนะครับวันนี้อาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับได้นำเกี่ยวกับวิธีการตรวจตาบอดสีมาให้เราได้ดูด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ วันนี้เอาของเล่นมาให้ดูเยอะเลยนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการตรวจตาบอดสีแบบต่างๆ
ครับ ครับ
นะครับ เราลองดูอันแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นอันมาตรฐานมากเลยครับ
อันแรก
เป็นคนญี่ปุ่นประดิษฐ์นะฮะเขาเลย
อืม
โอ
เรียก
อ๋อครับ
อันนี้ว่าอิชิฮาร่า
้
test
อิชิฮาร่า
ฮะเป็นชื่อคนญี่ปุ่นที่
อิชิ
คือชื่อ
เป็นคน
ฮา
คน
คิดค้นนะครับ
ระ
ครับ
พอเปิดมาเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปมีตัวหนังสืออยู่บนสีต่างๆนะครับ เลขนี้ทุกคนเห็นนะฮะเลข 12 นะ
ครับ
อ่
ครับ
12
อันนี้
า 10อันนี้เขียนว่า12
ใช่ครับ
12
ทำไม
อ๋อ
ใช่
ถึงมั่นใจว่าทุกคนเห็นรู้ไหมครับ เพราะอันนี้เป็นตัวหลอกฮะ อันนี้เป็นตัว
ตัวอ้าว
อ๋อ
สรุปไม่มีเหรอครับ
<laughs> ใช่ครับ ก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องเห็นเลขเป็นเลข 12 ไม่ว่าจะเป็นตาบอดสีหรือไม่เป็นก็จะเห็นเลขเดียวกัน
แล้วหลอกยังไงครับ อ๋ออ๋ออาจารย์หลอกผมนี่
ใช่แล้ว แล้วก็จะมีหน้าต่อๆไปฮะนะครับ
อ๋ออันนี้
อันนี้เขาก็จะสามารถดู
อันนี้มีไหมครับเนี่ย
นะฮะ ถ้าคนปกติจะมองเห็นเป็นเลข8นะฮะ ถ้าคนมีปัญหาเรื่องตาบอดสีจะเห็นเป็นเลข3
ฮะ
นะครับนี่
มีใครมองเห็นเป็นเลข3ไหม
ใช่แล้วนะครับ
แล้วอันนี้นะครับ
เขาก็จะมีแผ่นต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ ถ้าเป็นคนปกติจะเห็นเลข 29 ก็คือจะเป็นไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็จะสามารถบอกได้ว่าเขาตาบอดสีหรือไม่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มันรับการตรวจเนี่ยก็จะหลอกไม่ได้
เดี๋ยวผมให้อาจารย์ไผ่ดูดีกว่าผมให้พี่ไผ่ดูดีกว่าพี่ไผ่ผมว่าพี่ไผ่แอบตาบอดสีมานานแล้วแต่ว่าพี่ไผ่ไม่ยอมพูด
อ่า ไม่ใช่ ไม่พี่ไม่เห็นเลยครับ
โอ้ย ผมว่าแล้วเชียว
ไม่จริงๆพี่รู้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้แหละที่เคยตรวจใช่อันนี้แต่เป็นที่รู้จักครับคุณหมอคืออันเนี้ยที่ผมเคยตรวจ
ครับ ใช
แต่ว่าเป็นอย่างเดียวที่เคยดูไม่รู้ว่ามันมีแบบอื่นไหมครับ
่ ครับจริงๆ
อันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยเห็น
ใช่ครับ จริง ๆ อันนี้ก็เป็นการตรวจมาตรฐานที่เราจะตรวจได้เฉพาะเวลาเราไปโรงพยาบาลที่มีจักษุแพทย์
ครับ อืม
อ๋อก็คือว่านี่คือขั้นพื้นฐานแบบ
อืมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
basic basic เลยป่ะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะไปตรวจอย่างเด็กทั้งโรงเรียนเลยอ่ะ
basic เลย
ครับ
เราก็คงเอาอุปกรณ์นี้ไปไม่ไหวนะครับเขาก็มีวิธีการตรวจแบบ screening ง่ายๆอันใหม่นะครับ
อืม เห็น อ่า
อันนี้เขาเรียก Cremer chart นะครับ
ครีมเมอ
Cremer chart นี่อ่ะลองดูนะครับว่า
ร์ อืม
ผู้ชมเห็นอะไรบ้างนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นคนปกตินะครับ เขาจะสามารถมองเห็นทั้งวงกลมนี้
อืม
และก็เป็นรูปดาวอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าคนมีปัญหาเรื่องตาบอดสี
อ๋อ
เขาจะเห็นเฉพาะวงกลมสีส้ม
อืม
ส่วนดาวสีแดงเนี่ยเขาจะมองไม่เห็น
ตรงนี้ใช่ไหมครับดาวสีแดงตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ งั้นอันนี้เป็นวิธีตรวจสอบง่ายๆเลยดูรูปเดียว
ดาว อ๋อ รู้เลยใช่ไหมครับ
รู้เลย นะครับ ถ้าสมมุติว่าตรวจด้วยอันนี้แล้วสงสัยเราถึงจะไปโรงพยาบาล เพื่อจะไปตรวจละเอียดด้วยเครื่องมือ
อ่า
Ishihara test อีกทีนึง
อ๋อ
อื
อันนี้ก็เลยเอาไว้
ม
อิชิฮาระก็คือว่า
สำหรับคัดกรองนะฮะภาษาแพทย์เรียกว่าไปคัดกรอง
คัดกรองใช่
เด็กทั้งโรงเรียนไปที่ทำงานออฟฟิศทั้ง
อืม
อืม
ออฟฟิศใช้เวลาสั้นมาก
ก็คือว่าง่ายมากเลยใช่ไหมครับโอ้มี 2ขั้นตอนด้วยกันเหรอครับเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็แต่ว่าเนื่องจากอิชิฮาร่าเนี่ยเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าคนทางบ้านอยากทดสอบก็ไม่มีนะครับ
โอ้
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ย
ครับ
โลกยุคไอทีเนาะ
อืม
เรามี iPad ทุกบ้านนะครับผมเชื่อว่างั้น
อ้าว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโหลดได้นะครับมีแอปพลิเคชันของ iPad นะครับลองโหลดเข้าไปได้ฮะเรื่อง Color Test นะครับ
เป็นชื่อแอปนี่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเป็น
Color Test เหรอครับ
Color Test
Color Test นะครับเราก็จะมีอิชิ
อืม
โอ้โห
ฮาร่ามาอยู่เป็นของตัวเองที่บ้าน
เดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้คือว่าเลขเดียวกับตะกี้นี่เลยแล้วก็เห็นชัดด้วยอันนี้คือเลข
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็เลข 12นะ
เดี๋ยว
12
ครับ
เลข 12ใช่ไหมครับ
ไงครับพี่นี้ อ่า
ใช
แหมพี่ไผ่ก็แหม
่
อันนี้พี่เห็นอันนี้พี่เห็น
แหมอย่าเลย
ใช่
เห็นตัวเดียว
แล้วก็จะเปลี่ยนเลขไปเรื่อยๆ
อ่า
เดี๋ยวก่อนพี่ไผ่อันนี้เลขอะไร
นะครับ
เนี่ยเหรออย่าถามเลยพี่ไม่ชอบตอบ <laughs> ไม่รู้ไงเพราะมันไม่รู้ไง
ทำไม
เพราะอย่างที่บอกครับเพราะว่าคนไทยเราหรือจริงๆคนทั้งโลกนะฮะ
มันดูแยกไม่ออก อืม
ผู้ชายเนี่ยเป็นอยู่ประมาณ 7%
เลขอะไรอ่ะ
อันนี้เขาหลอกนะฮะ
ผมดูไม่รู้เรื่อง
ปรากฏว่ามีเด็กบางคนมาดูเสร็จบอกว่าเห็นเป็นเลขจริงๆอันนี้เขาหลอกนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยว
อันนี้ก็ให้ลองลากเส้นดู
เลข5สรุปไม่มี
พี่ดูเป็นเลข
อันนี้คือไม่มี
เลขอ๋อ
7
เลขฮะ
จริงๆ
ขอโทษครับ
อันนี้หลอกครับ
ไม่ใช่มีไม่มีเลขใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยไปเฉลยให้อาจารย์พี่ไผ่เขาทำไม
ครับอาจารย์ ตอนแรกดูเป็นเลข7ครับ
เลข7ใช่ไหมอ๋อโอเคครับผม
คลับคล้ายคลับคลา
ไม่งั้น คนมาตรวจบางคนพยายามสุดชีวิตเลยมีเลขทุกอันเลยจริงๆบางอันมันไม่มีเลข
อ๋อเพราะเหมื อนว่า เราต้องอ่านให้ได้แต่จริงๆแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูคนอื่นดีกว่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่ใช่
อาจารย์ไผ่
ฮะ
พี่ไผ่ว่าไงครับ
โหยไม่รู้ว่ายายี่เลข
เขาสอบยากแล้ว
ถอ
สองมีเลขสองวะ
ดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
ข้างหน้ามีเลขสองข้างหลังไม่แน่ใจ
เอาละครับ
สอง something ข้างหลังใช่
ผมว่าแบบทดสอบนี้
อาจารย์ถูกไหมครับ
ถูก
ได้ผล
เอาถูก50%
ได้ผลนะครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
50% ครับ
เห็นบ้างเห็นบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไม่ตาบอดยังไม่
ใช่ครับทั
อ๋อ
ตาบอด
โอเค
้ง 3อุปกรณ์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราเอาไว้ตรวจคนที่เป็น
อ่ะครับ อืม
Red Green Deficiency ซึ่งเป็นกรรมพันธุ์ซึ่งเจอได้เยอะนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นตาบอดสีสีอื่น
ครับ ครับ
นะครับเช่นสีน้ำเงินหรือสีอะไรเนี่ยครับก็ถ้าไปหาคุณหมอตานะครับก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ
น้ำเงิน อันนี้เหรอครับ
อันนี้ครับอันนี้เขาเรียก Farnsworth Test นะครับเป็นชื่อของคนประดิษฐ์ที่ค้นเหมือนกัน
อืม ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะเป็นสีเหมือนเวลาเขาแต่งหน้าไหมครับ นะครับก็จะมีสีต่างๆกันนะครับ
ใช่ใช่ อืม
มี2รุ่นรุ่นที่มี16อันกับรุ่นที่มี100แท่ง
อุ้ย
นะครับ
อืม
โอ้โหร้อยแท่งนี่
ใช่ครับมันก็จะเป็นเฉดสีที่มีการเปลี่ยนทีละนิดทีละนิด
ครับ
เราก็จะให้คนที่มารับการทดสอบเนี่ยลองเอามาวางเรียงนะฮะ
คือให้เราเรียงเฉดเลย
ถ้าสมมติ ใช่ครับใช่ครับถ้าสมมุติว่าเขาสามารถวางเรียงได้ถูกต้องตามคีย์ที่เขาตั้งไว้เนี่ยก็แสดงว่าการมองเห็นสีปกติแต่ถ้าสมมุติว่าเขาเห็นสีตรงโทนไหนผิดปกติเขาก็จะวางเรียงลำดับสีที่อยู่ในเฉดนั้นผิดปกติเราก็จะสามารถตรวจจับได้หมดเลยไม่ว่าจะตาบอดสีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินหรืออะไรเครื่องมือนี้จะละเอียดกว่า
ไล่เฉดอ๋อครับ ครับ อืม อื ม
Ishihara Test อันนี้เนี่ยเราต้องไปหาคุณหมอตาเท่านั้น
อ๋อครับ
อ๋อแต่รู้อะไรไหมครับ
อืม
ครับ
ผมมีวิธีแก้ครับ
ครับ
ผมได้ยินมานะครับว่ามีแว่นแก้ตาบอดสีครับผมโอ้ยก็คือแบบทดสอบพวกนี้ไม่ต้องทดสอบแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อืม โอ้จริงเหรอ
ปัญหาเรื่องตาบอดสีจะหมดไป เพราะเทคโนโลยีนั้นนับวันยิ่งก้าวหน้าไปมากๆครับ เพียงมีเจ้า EnChroma แว่นแก้ตาบอดสีอันนี้ เจ้าแว่นที่ว่านี้จะเข้ามาช่วยในการมองเห็นสีของเราได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ว่ากันว่าแว่นนี้สามารถแสดงสีออกมาได้ครบทุกย่านความถี่ที่ดวงตามนุษย์จะสามารถรับสีได้ ยิ่งใครที่ตาบอดสีเขียว สีแดง มันจะปรับให้เรามองเห็นสีได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าแต่จะใช้งานได้จริงหรือไม่ ต้องลองถามคุณหมอศักดิ์ชัยของเราดีกว่าครับ
เมื่อกี้เราไปดู VTR มาแล้วนะครับแต่สงสัยครับคุณหมอว่า แว่นแก้ตาบอดสีนี่มันทำงานยังไงมันใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ
ครับจริงๆแน่นอนเลยใช่ไหมครับ <laughs> เราคุยมาตั้งแต่ต้นและตาบอดสีอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่อาจารย์ไผ่กำลังสงสัยว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกรรมพันธุ์
อืม ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นความผิดปกติของเซลล์ในจอประสาทตาเราเพราะฉะนั้นแว่นเนี่ยจบเรื่องไม่มีทางเข้าไปรักษาอะไรของมันได้แน่ๆอยู่แล้ว
อืม ครับ อืมรักษานี่ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าแว่น
อืม
อ้าว
เนี่ยเขาพยายามใช้เทคโนโลยีที่เข้ามาเพิ่ม contrast ของการเห็นสี
อืม
นะครับช่วยสำหรับถ้าเป็นอย่างเราเราก็อาจจะเห็นสีแดงสีเขียวชัดขึ้นนะครับแต่สำหรับคนที่เขามีปัญหาเรื่องการแยกสีแดงสีเขียวเขาก็อาจจะทำให้สามารถมองเห็นสีได้ชัดขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ก็คงไม่เท่าเรา
ครับ อืม ครับ อื ม
อ๋อก็คือว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ครับแต่ว่าเทคโนโลยีเราก็มาถึงขนาดนี้กันแล้วนะครับเราก็ออกไปนอกโลกได้แล้วนี่คือว่าตอนนี้เขาก็สร้างแว่นแบบช่วยให้มองตาบอดสีได้ดีขึ้นอนาคตจะมีคอนแทคเลนส์ใส่ปุ๊บแล้วก็แบบเอ้ยปกติเลยไหมครับ
ถ้าเป็นไปได้ในแง่ที่ว่าจะทำให้เขาสามารถมองเห็นสีแดงสีเขียวได้
ชัดขึ้น
ชัดขึ้นเพราะว่ามันไปเพิ่ม
อืม
contrast ความต่างระหว่างสองสีนี้
ครับ
นะครับแต่ทราบใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์มันมีอยู่คำหนึ่งที่เขานิยมมากเลยก็คือคำว่า gene therapy
อืมครับเคยได้ยินครับ
นะครับคือการแก้กันตั้งแต่ยีนพันธุกรรมเลย
พันธุกรรมเหรอ แก้ได้ด้วยเหรอครับ
นะครับหรือแม้แต่สเต็มเซลล์นะครับผมเชื่อว่าอีกไม่นานเทคโนโลยีคงพยายามที่จะทำให้การรักษาตาบอดสีเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้
อืม
อ
นะครับ
น่าสนใจ
เพราะ
ื
มากน่า
ฉะนั้นถ้าใคร
ม
สนใจ
เป็นตาบอดสีอยู่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับตอนนี้ก็แค่แนะนำลูกของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขามีปัญหาตาบอดสีว่าเขาควรจะ
อืม
ศึกษาไว้นิดนึงว่าเขาเลือกทำอาชีพอะไรได้บ้างเลือกเรียนต่ออะไรได้บ้าง
อืม อืม
อาจารย์ครับแต่รู้ไหมครับว่าตาบอดสีนี่ก็มีความดีเหมือนกันนะครับในความสำคัญใช่ครับเพราะว่าในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
อ๋อเหรอครับ ครับ
ทหารอเมริกันนะครับใช้คนตาบอดสีเนี่ยมองหาข้าศึกที่อำพรางตัวครับ
โอ้
เออ
อืมใช่
พวก sniper บางทีแอบในซากตึกพังพังแล้วก็มีต้นไม้อะไรพวกนี้นี่เขาแบบแอบแฝงไว้นะครับเขาใช้คนตาบอดสีมาชี้เลยนะครับว่าเฮ้ย
ครับ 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 ครับ
อยู่ตรงนี้แล้วเขาก็แบบเอออยู่นั่นเหรอโอเคโอเคโอเคนั่นมันก็กลัวไม่ยิง
อืม อืม
ขนาดนั้นเลย
<laughs> โอ้ยคือใช่ไหมครับเพราะว่าฟิลเตอร์ม่านตาเราเปลี่ยนไปปุ๊บทำให้เราเห็นสิ่งที่ไม่เหมือนกัน
โอ้โฮ
อ่ะเราอาจจะมองเห็นอะไรที่แบบคนทั่วไปไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาแอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วปุ๊บปุ๊บอ้าวมีอะไรตรงนั้นเคลื่อนไหวนิดนึงปุ๊บเห็นละว่าเป็นข้าศึกอะไรอย่าง
อืม อืม
อืม
งี้
อืม
อืมครับ
ก็ใช้ในสงครามใช่ไหมครับอันนี้
นะครับเอาสิ่งที่ผิดปกติมาช่วยให้เป็นประโยชน์ก็ดีนะครับ
ใช่เออก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ
อา ถือว่าดี
ครับผมครับผมดี
อันนี้
ครับ
ครับดีครับผม
วันนี้ครับอยากให้อาจารย์ลองสรุปว่าตาบอดสีนะครับสาเหตุแล้วก็วิธีการ จะป้องกันเนี่ยครับหรือว่าไม่ใช่ป้องกันหรือว่าวิธีการจะใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงดีครับ
ครับก็จริงๆตาบอดสีก็อย่างที่ว่านะครับส่วนใหญ่ที่เราเจออยู่เยอะๆเลยก็คือเป็นกรรมพันธุ์
ครับ
ของการเราอยากจะขอให้เปลี่ยนเรียกว่าเป็นการมองเห็นสีบกพร่องมากกว่า
อืม อืมครับ
เพราะเขาไม่ได้ตาบอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กลุ่มนี้เขาก็จะสามารถดำรงชีวิตปกติได้เพียงแค่ว่าเขาเห็นสีแดงและสีเขียวเป็นคนละโทนกับที่คนปกติเห็นเท่านั้นเอง
ใช่ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดีที่สุดนะครับแนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้ามีลูกเริ่มโตแล้วอยู่พอคุยกันรู้เรื่องนะฮะอยู่ป.4 ป.5 อะไรเงี้ยให้เขาไปลองทดสอบดูนะครับตาบอดสีลองไปโหลดใน
อืม
iPad ก็ได้
ครับ
เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเขามีปัญหานี้หรือไม่เพราะเราเจอในเด็กผู้ชายตั้ง
อืม
7% นะครับถ้าสมมติว่าเขามีก็ไม่ได้เป็นปมด้อยอะไรกับชีวิตเขานะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องไปค้นคว้าข้อมูลให้เขานิดนึงว่าคนที่มีปัญหาตาเห็นสีเขียวสีแดงบกพร่องเนี่ยเรียนอะไรได้บ้างทำอาชีพอะไรได้บ้างเราจะได้แนะแนวการศึกษาให้ลูกถูก
เยอะ อืม สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับ
พบกับเราได้ใหม่ในรายการ I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัว สวัสดีครับผม